เมื่อวานอ่ะ อ่านข่าวอ่ะ เขาบอกว่าคนเยอรมันอ่ะ เหมือนจะมีเบี่ยงเบนไปใช้รถมากขึ้น ใช้รถบัส รถสาธารณะน้อยลง ซื้อรถยนต์มากขึ้น เพราะว่ากลัวโควิด <laughs> เขาคงไม่ได้กลัวหรอกแต่หมายถึงว่าเขาก็แบบเหมือนกับลดความเสี่ยงเนาะแล้วรถไฟมันก็ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อด้วยไง
เนี่ยเห็นไหมทิ้งอยู่อย่างเดียวคือหน้ากาก
ดูดิ ขนาดอยู่ในป่าไม่ค่อยมีคนนะ ยังเจอหน้ากากเลย ขยะอะไรไม่มีนะ
มีมั้ง
พวกเปลือกขยะอะไรพวกนี้ไม่มีนะ มีแต่แมส
อ๋อจุดบอดของแถวนี้นะคือจุดดีก่อนจุดดีคือป่าดำนี่ใช่ไหมแบบว่ามีแต่เนินเขาแล้วก็ป่าแบบสวยงาม มีเมืองอยู่ท่ามกลางหุบเขาอะไรเงี้ยแต่จุดเสียคือไม่ใช่จุดเสียแต่จุดที่ที่อื่นมีแต่ที่นี่ไม่มีคือแม่น้ำที่
อ๋อ
คือแม่น้ำมันไปออกแม่น้ำลายข้างๆรัดหมดเลยอะแต่ว่าแม่น้ำใหญ่ๆผ่ากลางเนี่ยแทบไม่มี
เออ แปลกเนอะเป็นภูเขาแต่ว่าไม่มีแม่น้ำไม่มีทะเลสาบเนอะ
ฉะนั้นแทบทุกเมืองของที่นี่ก็จะไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำเลยอะไรเงี้ยปกติเมืองของที่อื่นก็อยู่ริมแม่น้ำกันหมด
อืม อืมเป็นป่าอย่างเดียวไม่มีน้ำตกไม่มีน้ำพุ <laughs> ไม่มีบึงไม่มีทะเลสาบ งงมากเลยตอนนี้เราอยู่บนเขาไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมีทุ่งหญ้าได้อะ
มาวิ่งจ็อกกิ้งแล้วก็พาหมามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือปกติภูเขาเขาไม่มีไอ้ทุ่งหญ้าอยู่ข้างบนนะท้องทุ่งเพาะปลูกเลย
เฮ้ย เฮ้ย แล้วมีคนด้วยอ่ะนั่นน่ะมีคนด้วย
อ้าวเดี๋ยวนะเดินฝ่าดงมาตั้งนาน
เดินมา แล้วมันเป็นทุ่งแบบนี้บนเขาเหรอเนี่ยนะ วิวนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเดี๋ยวจี้จะแพนกล้องนะอันนี้คือเรามาจากป่านะเราเดินมาแบบป่าหนาทึบมากเลยพอหันกลับมาปุ๊บ ทุ่งหญ้า ปลูกข้าว <laughs> เหมือนอยู่บนพื้นโลก
เนินนี้มันอาจจะใหญ่เป็นแผ่นแบนๆ
แปลกมากเลยเนาะ เป็นวิวที่สวยมากมีคนพาหมามาวิ่งเล่นด้วยน่ารักมากอ่ะ โอ้ยปากกล้าขาสั่นมาก
มีหินก้อนเล็กๆเต็มไปหมดเลยลื่นมากแล้วก็ทางแคบมากห้ามมองด้านข้างเด็ดถ้ามองด้านข้างจะไม่กล้าเดินต่อทันทีถ้าอยากกลับถึงกลับลงเร็วก็ต้องเสี่ยงทางลาด
สงสัยจะไม่ทันแล้วว่ะ
ค่อยๆลงมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าตอนนั้นก็จะลงรีบมาขึ้นรถเมล์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตรงไป ว่าแต่ขากลับมันอยู่ไหนอะ เหตุการณ์ทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วรถเมล์ข้างหน้าจะมาแล้ว คันนี้แหละคันนี้แหละ
Baden-Württemberg เนี่ยมันเป็นอะไรที่มีจุดสวยๆมากมายนะแต่มันต้องแลกมาด้วยการที่แต่ละที่เนี่ยมันไกลกันมาก ไกลกันแบบว่ามาแค่นี้ยังตั้ง2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ทันใช่ไหม ก็ขึ้นไปเถอะ
10 Cent oder 20 Cent?
Reutlingen Hauptbahnhof
ลูลิงเอ็น
Wo?
Baden-Württemberg Ticket.
Aber Reutlingen im Bahnhof.
Yes.
Okay, heide.
Danke schön.
ทำไมมีเรื่องได้ทุกวันเลยไม่รู้